สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 นะครับ วันนี้เรามาดูสถานการณ์ของ set เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆขึ้นมานะครับ วันนี้ set ค่อนข้างบวกนะครับ set บวกอยู่ 2.16 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,256.56 จุดนะครับ
ขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
สัญญาณของ set นะครับ ตลาด MAI ก็บวกอยู่ 2.07 จุดนะครับ อยู่ที่ 217.09 จุดนะครับ ดูเป็นสีเขียวทั้งคู่นะครับ ส่วนราคาทองคำก็ยังคง sideway ด้านข้างนะครับ ไม่ขึ้นไม่ลง แต่ว่าตอนนี้ติดลบอยู่นะครับ ก็อยู่ที่ 1,400 1,044.97 ออนต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนราคาน้ำมันก็ยังทรงๆตัว แต่ว่าราคาต่ำกว่าเดิมนะครับ ส่วนราคาเงินก็ยังคงทรงๆตัวถึงบวกขึ้นมาสลับเงินบาทและก็เงินเยนนะครับ ถัดมานะครับเราจะมาเก็งกำไรกับหุ้น 5 ตัวที่เป็น Impact Gainer นะครับ ในตัวแรกของวันนี้นะครับของเพิ่งเปิดตลาดขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น AOT นะครับนักลงทุนเข้าเก็งกำไรกัน วันนี้ AOT บวกขึ้นไป 0.50 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 41.50 บาทนะครับสำหรับ AOT นะครับ และก็ถ้าเก็งกำไร 3 เดือนที่ผ่านมา AOT บวกไป 12% 1 สัปดาห์ที่ 1 เดือนที่ผ่านมา AOT บวกไปอีก 5% แต่ว่า 1 วีคล่าสุดบวกขึ้นมาเพียง 0.61% นะครับ PE ที่ 31.60 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 1.93% นะครับ มี EPS ที่ 1.00 บาท แล้วก็มีการปันผลที่ 0.79 นะครับ ไปดูจังหวะของ AOT นะครับ กราฟก็บอกว่าราคากำลังจะทำกำไรขึ้นไป และดูเหมือนว่าราคาของ AOT นั้นจะสามารถเก็งกำไรขึ้นต่อไป เพราะว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ จังหวะนี้ราคาล่าสุดที่ 41 บาท แล้วก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นไปสูงสุดที่แนวต้านของวันนี้นะครับที่ 43.51 สตางค์นั่นเองนะครับ แต่ว่าราคาไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ ถ้ายังคงถือไปวีคนี้นะครับ ราคาจะไปที่ใกล้ๆ 50 บาทนะครับสำหรับที่อาทิตย์นี้นะครับ แม้ว่า volume ช่วงเช้าจะเป็น volume เข้านิดหน่อยนะครับ เข้าที่ 2.66 million นะครับ MACD ยัง sideway ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น zero แล้วก็ RSI sideway ออกด้านข้าง อยู่ที่ 54 ยังถือว่าเก็งกำไรหรือเก็งทำกำไรต่อไปสำหรับ AOT นะครับในเช้าวันนี้นะครับ มาที่ตัวที่ 2 นั่นคือ CPALL นะครับ CPALL วันนี้บวกขึ้นไป 0.75 สตางค์ราคามาอยู่ที่ 43.75 บาทนะครับ โดยถ้าเราดู 3 เดือนที่ผ่านมานะครับเขาก็ติดลบไป 1% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบไป 6% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ติดลบไปอีก 1% นะครับแต่ว่าวันนี้บวกขึ้นไป 0.75 สตางค์นะครับ PE อยู่ที่ 13.62 เท่านะครับ มี yield ที่ 3.16% มี EPS ที่ 2.30 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 1.35 บาทต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของ AOT ของ CPALL ก็คือ Sideway ถึง Sideway ออกด้านข้างนะครับ พอราคามาถึงจุดที่จะต้องกลับตัวนะครับ คือปกติถ้าราคามาจุดที่ต่ำสุด และถัดไปจะต้องเป็นจังหวะผลักตัวเองขึ้นไปนะครับ โดยตอนนี้ราคาเริ่มจะพุ่งกลับขึ้นตัวกลับตัวขึ้นนะครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 42.43.50 ใช่ไหมครับไอจุด75นะครับ 43.75 ขออภัยพูดผิดเยอะ ราคากำลังจะค่อย sideway ขึ้นไปนะครับกำลังจะ sideway กลับขึ้นไป แล้วก็ RSI กำลังชี้ขึ้นนะครับ แต่ขึ้นเพียงเล็กน้อยที่ 39 จุดนะครับ ส่วน MACD Sideway up ยืนเหนือเส้น Signal แต่ว่าต่ำกว่าเส้น Zero แล้วก็volume เข้าเล็กน้อยที่ 7.84 7.84 million นะครับ เพราะนั้นตัวนี้ยังคงเก็งกำไรแล้วก็อดทนถือต่อไปให้ราคาขึ้นไปทดสอบเส้น 2 และวันที่ 48 บาทนะครับ ตัวนี้มีโอกาสกลับขึ้นไปที่ 48 บาทนะครับ ถัดมานะครับ คืออยากจะเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่า เราซื้อหุ้นนี่เราไม่รู้ว่าจะซื้อยังไง เราก็จะซื้อไปตอนไหนแล้วซื้อไปเพื่ออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเรามีแนวโน้มมีการเก็งกำไรเนี่ย มันจะเป็นจังหวะที่ดีและโอกาสที่ดีนะครับทีนี้เรามาดูตัวที่คือเวลาเราดูหุ้นเราต้องดูเป็น week นะครับ ดูเป็นสัปดาห์เพื่อให้ราคาพุ่งขึ้นไป เพราะนั้นมาดูเดลต้ากันนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างเดลต้าให้ดูนะครับ โดยวันนี้เดลต้าบวกขึ้นไป 1 บาทนะครับ ราคามาอยู่ที่ 202 บาทนั่นเองนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเดลต้าบวกไป 34%แต่ว่า 1 เดือนที่ผ่านมาติดลบไป 10%แล้วก็ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลบไปอีก 5% PE อยู่ที่ 127.18 เท่านะครับ มี yield ที่ 0.23%มี EPS ที่ 1.41 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 0.46 สตางค์ ไปดูเดลต้ากันนะครับ เดลต้านะครับเดลต้าดูเหมือนว่ามาถึงจุดที่จะต้องดีดกลับขึ้นไปนะครับทำไมถึงต้องดีดกลับขึ้นไปครับตามหลักการของเราก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บวกกับ Linear Regression คือมันเจอกัน สิ่งที่มันจะทำคือมันจะผลักขึ้นไปฝั่งตรงข้ามของมัน อย่างเช่นตรงนี้มันเจอกัน Bollinger Band กับ Linear Regression สิ่งที่มันทำคือมันผลักลงมา เห็นไหมครับ เพราะนั้นนี่โดยหลักการ เพราะฉะนั้น ตัวนี้มีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับเดลต้าตอนนี้เป็นจังหวะขาขึ้น ถ้าเราอยากจะได้ กำไรตอนนี้ก็คือเข้าช้อนซื้อตอนนี้ ที่ราคา เดลต้า202 บาทนะครับ จะทำกำไรขึ้นไปที่นะครับจะทำกำไรขึ้นไปที่ ถึงราคา290 บาทนะครับ ต้องทนถืออีกประมาณ 1 เดือนนะครับถ้าทนถือได้ถึง 1 เดือน ราคาจะไปที่ 290 บาทนะครับภายใน 1 เดือนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ทำไมเราต้องเข้ามาซื้อ เรามาเก็งกำไรหุ้นนะครับ เราต้องเก็งกำไรจากราคาขึ้นลงหรือวัฏจักรของราคา ทำไมต้องดูอย่างนั้นครับดูสิครับว่าจังหวะของราคานั้นเป็นอย่างไร เขาจะมีจังหวะขึ้นลงขึ้นลงของเขานะครับเพราะฉะนั้น ต่อไปเวลาท่านจะเข้าเก็งกำไรก็คือ ต้องจากด้านบน รอให้มันลงมาต่ำสุด พอมันต่ำสุดมันจะเด้งกลับขึ้นด้านบนนี่แหละจังหวะที่จะเก็งกำไร เพราะฉะนั้น จากตรงนี้ไปประมาณ 1 เดือนท่านต้องอดทนถือให้ได้และเข้าช้อนซื้อตอนนี้นะครับนี่คือแนวโน้มและโอกาสที่มาเล่าให้ท่านนักทุนได้ฟังกันว่าทำไมเราต้องมาซื้อหุ้นที่เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ไปดูจังหวะของ ราคาของ volume นะครับ volume เข้าเล็กน้อยที่ 1.54 นะครับเช้านี้ ส่วน MACD ยังคงต่ำกว่าเส้น Signal ต่ำกว่าเส้น Zero นะครับ Sideway down แต่ว่าสัญญาณกำลังจะกลับขึ้นมาคือ RSI Sideway ด้านข้างนะครับ โดยราคาอยู่ที่ 44 จุดนะครับ เพราะนั้น แน่นอนว่ามันยังไม่ดีดขึ้นในวันนี้ แต่มีโอกาสจะดีดกลับขึ้นไป ถ้ามันดีดกลับขึ้นไปเป็นสีเขียวแท่งเทียนเขียวในวันนี้ ย่อมมีสัญญาณของการ rebound นะครับ เพราะนั้นรอลุ้นกันต่อไปสลับเดลต้านะครับ มีโอกาสกลับขึ้นไปแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็คือ เก็งกำไรจากต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดนะครับ สูงสุด 290 ต่ำสุดตอนนี้ 200 บาทนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับปตทนะครับปตทวันนี้บวกขึ้นไป 0.25 สตางค์ ราคามาอยู่ที่ 30.50 บาทนะครับ โดยปตทนั้นนะครับ เป็นไปตามจังหวะของน้ำมันโลก น้ำมันโลกคือย่อลงมานะครับ ล่าสุดนะครับของ 3 เดือนที่ผ่านมาปตทติดลบไป 3% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไปอีก 2%แต่ว่า 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งวันจันทร์เลยติดลบไปเพียง 0.82% นะครับ PE อยู่ที่ 11.59 เท่านะครับ มี yield ที่ 7% มี EPS ที่ 2.26 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มีการปันผลที่ 0.90 สตางค์ นี่คือปตทนะครับ ถามว่าสัปดาห์นี้จะเป็นยังไง ไปดูภาพกันจากกราฟ มองแนวโน้มแล้วราคาบีบเข้ามาหากัน แล้วราคาเลือกข้าง คือเมื่อไรก็ตามที่นะครับสัญญาณจะบ่งบอกสัญญาณของการเคลื่อนที่ของราคาคือ Bollinger Band จะบีบเข้ามาหากัน แล้วราคาถ้าเลือกฝั่งยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาจะขึ้น แต่ถ้าเลือกฝั่งยืนต่ำกว่ากึ่งกลางราคาจะลงมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็แค่จับตาดูว่าถ้ามันลงมาแรงนี้ สิ่งที่ต้องมารอรับก็คือเส้นกรอบ linear ด้านล่าง คือสีแดงด้านล่างนี่ก็คือราคา 29 บาท 34 สตางค์ ส่วนถ้ามันพุ่งขึ้นมันเลือกขาขึ้น ราคาจะพุ่งขึ้นไปแรง และจะไปทำกำไรสูงสุดที่ 33 บาทในอีก 1 เดือนข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ระยะเวลาแล้วก็การเลือกข้าง เพราะนั้นวันนี้ก็ต้องลุ้นกันหน่อยนะครับ ให้ปตทเลือกข้างขาขึ้น แต่ดูแนวโน้มแล้วดูเหมือนว่าจะเป็นขาลง แต่ว่าถ้าเราดูจาก indicator แล้ว ราคามันยังคง sideway ด้านข้างนะครับ ดู volume นะครับ volume เข้าเพียง 1.35 million ส่วน MACD อยู่เหนือเส้นสัญญาณแต่ว่าอยู่ต่ำกว่าเส้น zero ส่วน RSI sideway up ขึ้นมานิดหน่อยอยู่ที่ 33 ให้ 44 จุดนะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มยังคงจะต้องลุ้นต่อไปนะครับ จับตาดูอย่างเดียวนะครับท่านนักลงทุนครับ ก็ดูจังหวะว่าถ้าราคาอาจจะเป็นสิทธิ์ร่วงลงก็จะร่วงลงแรงนะครับ เพราะว่า Bollinger Band บีบเข้าไปหากันอย่างชัดเจน เพราะนั้นถ้าเขาตัดสินใจลงเขาจะลงแรง ส่วนถ้าเขาจะตัดสินใจขึ้นเขาจะขึ้นแรงนะครับ นี่คือหลักการของ Bollinger Band นะครับ ทีนี้มีดูไป AOT ดูเดลต้าไปแล้ว แล้วก็ดูปตทไปแล้วนะครับเหลืออีก 2 ตัวนะครับ แล้วก็ดู CPALL ไปแล้ว 3 ตัว มาดูตัวสุดท้ายกันนั่นคือปตท EP นะครับปตท EP วันนี้บวกขึ้นไป 1.50 สตางค์หรือ 1.50 บาทนะครับ ราคามาอยู่ที่ 107 บาทนะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาติดลบไป 5% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไปอีก 3%แต่ว่า1 week ที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ PE อยู่ที่ 6.86 เท่านะครับ มี yield ที่ 3.12% ถือว่าเยอะมากทีเดียว มี EPS ที่ 10.71 สตางค์ต่อหุ้น นี่คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มีการปันผลที่ 4 บาท 10 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของปตท EP กันนะครับปตท EP กำลังเลือกข้างขาขึ้นนี่นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามราคาของ Bollinger Band บีบเข้ามาหากัน แล้วราคาเลือกฝั่งขาขึ้น ยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไป เพราะนั้นเข้าเก็งกำไรตัวปตท EP เอาไว้นะครับ เพราะราคามีโอกาสพุ่งแรงขึ้นไปชน เส้น พาราโบลิก SAR แล้วก็เส้น200วันนะครับ ที่ราคา 111 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ 107 บาทนะครับ แม้ว่า volume จะมีเข้าเล็กน้อยนะครับ มีเพียง 2.53 million ก็ตาม แต่ว่า MACD Sideway up ขึ้นไปยืนเหนือเส้น Signal แต่ว่าอยู่ต่ำกว่าเส้น Zero แต่ว่า RSI ชี้พุ่งขึ้นไปเป็นจังหวะขาขึ้นอยู่ที่ 47.31 และก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่เส้น 50 ถ้าเขาพุ่งขึ้นถึงเส้น 50 แท่งเทียนจะเป็นแท่งเทียนเขียวยาว พุ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นจังหวะโอกาสอันดีที่เราจะเข้าเก็งกำไร และ เริ่มทำกำไรจาก 107 บาทขึ้นไป ไปชนเส้น 200 วันที่100 111 บาทนะครับ นี่คือการเก็งกำไร เพราะนั้นฝากท่านนักลงทุนพิจารณาดูนะครับ นี่คือแนวโน้มและโอกาสที่จะทำกำไรได้อย่างแน่นอน ถ้าเกิดมาดูช่องนี้นะครับ ช่อง ชื่อช่องว่า อะไรนะครับ ช่องก็ยังจำชื่อตัวเองไม่ได้นะครับ ชื่อช่องก็คือช่อง Form Stock นะครับ เพราะนั้นก็ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาดูด้วยนะครับ ราคาขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เราต้องเก็งกำไรล่วงหน้าเป็นจังหวะเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ ถึงราคาจะพุ่งขึ้นไปตาม เป้าหมายของมันนะครับ ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาดูด้วย แล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านที่ สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพกรุณา กดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดติดตามกันเอาไว้ ด้วยความเคารพอย่างสูง ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.
ให้เก่ง เธอที่รวยเธอที่เก่ง Money Management คือกุญแจคันล็อกให้วินัยให้จิตใจลง Take profit ตามแผน Risk reward ต้องคิดนักเทรดมือโปรต้องมีสติทำกำไรแบบยั่งยืน